ครับเมียกินเนื้อมันแล้วก็เหลือแต่ผมนี่แหละกินนี่มัน มันป๊าดรสชาติเป็นไงเบิ่ง มันป่าบ่อันกุ้งบ่ได้เลี้ยงเนาะธรรมชาติแม่ งับ เตรียมกินเนื้อเดี๋ยวเขาเอาแล้วพี่น้องเอ้ย มาเลยมาเลย ใส่แล้วลงไปแล้วครับผมพี่น้องเบิ่งครับโอ้ย นัวบ่บ่เจอนะแม่ท่านใส่ขี้รุนบ่
ใส่แล้ว
บ่ <laughs> ผมไปเจอเบิ่งครับผม
ใส่สามแล้ว
อีสานบ้านเฮา หลังจากที่รอตำไอแกงปลาก่อนเฮาก็ดีเลยตำปลาที่ซื้อเรามาล่ะ
อีตูใช้คลิป
หอยสดบ่มีเนาะ
มัน
แซ่บเลย ที่แซ่บจริงบอกว่า
ที่ชอบแบบนั้นก็
ซื้อมาบ่ ครับ
จะสั่งเรามาให้ สามถุง เฮ็ดป้ายจะได้อันนี้
บ่แหน่นี่ล่ะ
เฮ็ดป้ายคือว่าที่ซ่อนช่วงนี้เขาเจ้าบ่ได้นั่น
เขาไต่
เขาเจ้าไต่เอา
เขาไต่แสง
บ่ได้ไปจับไปย่ำเด้
บ่
ไต่แล้วมันตกลงกับมั่งอีก
มันบ่แหน่นะเบิ่งพี่น้อง
ถุงละ
มันไข่พร้อมปลาไม่กี่ซ่อนครับ
คือนวด อัน
แล้วเลือต่อย
เป็นน้ำงามเด้
ไปวัดแล้วบุไป
ว่ามันก็ป่าเด้อ แซ่บมานี่ไม่ขายงัวให้ดีเนี่ย ค่ารถ
โคตรถือ
คือบ่ว่า ขายบ่พ่อ ขายกล้วยบ่ ฮะ
บ่ค้านขาย
บ่
จะเลี้ยงไว้เยอะ2 เดือนจะนั่งลงถึงมางอดเข้าดอก เลี้ยงกับพุ่งกันแล้ว พุ่งอย่างเดียวราคาคือจัง อิหยังนี่ละบัด
ขายหัว
คน
นั่นพี่น้องโอ้ เบาเลยเบาเลย โอ้เลยโอ้ยพี่น้องเบิ่งป่าธรรมชาติกุ้งธรรมชาติ พี่น้องเบิ่ง ป่าธรรมชาติธรรมชาติที่เนี่ย ใส่ กุ้งนะกุ้งธรรมชาติ
ฟาดเลยแม่พี่โบแม่โบไป ไปเลย ให้ลูกได้ฟาดเลย
จางหน่อยนึง
เขาจะมา
จางครับจาง
กลาง
จางครับจางครับน้ำขาดส้ม เอาแล้วพี่น้องเอ้ย มาเลยมาเลย หมุนเดีย ธรรมชาติที่นี่พี่น้อง ไม่น้อยพอได้ทุกโลกอ่ะ
ไปกุ้ง
ว้าว
ไอ้เจ้าจะตั้งด้วยไป
กินดูครับว่าที่ปลาเนี่ย
บ่ยกมือนี่ก็
พี่น้อง ส่วนปลาบูเนี่ยผมสังหารอีกถ้วยนึงเอง
มาคุยกันนะ
ส่วนนี้คือปลาบูครับเนื้อแตกแล้วโอ้ย เนื้อเละเนื้อเละ
หมามันกวนแล้วเจ้าของว่า
ครับ นี่คือปลาบูนี่คือเนื้อที่หวานมากเลย ส่วนปลานิ่น ส่วนนี้คือปลากา โอ้โห เทน้ำเลยวันนี้พี่น้อง ไม่ต้องห่วง โอ้ย เนื้อปลา สุดยอดเลยตัวเอง แซ่บบักคักเลย อ๋อ มันคือว่าบ่เป็นของแถลงเด้ คันแซ่บคือว่าแซ่บเด้ผม ตรงนี้พี่น้อง เนื้อปลาบูสดๆ ลืมเผ็ดเจียว จำลงไป ส่วนกุ้งคือแกะคุณคู่หรือเปล่า มาพ่อมาพ่อ พ่อ ข้างไหนนอก
ยากแต่
ตอนนี้ปลามันแซ่บมาก
กับหมา ยากแต่กับหมาเขาตีก็บ่ได้
มากินข้าวครับแก้วพี่น้องปลาพอหาไม่ได้กุ้งหาไม่ได้ตำฮุงซื้อตำซั่วซื้อ โอ้ มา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 
กินวังสิบ
จะไปหัวซ่าจะกลับมาอะไรมาพี่มา
ไปยัง
มาสด
จะเข่ามันแม่นแนวว่ามันสิอ้วนว่ะ
เอาท่าไหนพ่อเนี่ยนี่
มันสิอ้วน
โอ้ยเราอยาก
สดน้ำ
กินกี่ตอนนะครู
พ่อมาเลยพี่น้องเอ้ยต้มปูต้มปลา
เจ้ามาเจ้าไปใส่ ตอนนี้มันแซ่บสดๆนั่น
จะกุ้งให้มันกู้ด้วย
น้องกุ้งน้องไม่กิน
โล่งมากเลยพ่อ พ่อมาสะอ่อนซ่อนเถอะพ่อป๊าดอีบึงสิมักมาครั้งเลยนี่ หัวมันนี่คุณกู้มักมากเลย
เออไปเอาไป
ไปเลยเนี่ยเอาจังหัวไปเลย เออนี่มักแท้ มันหลายพี่น้องเบิ่งเบิ่งพี่กุ้งธรรมชาติได้กุ้งบ่ได้เลี้ยงเบิ่งพี่อันนี้ให้เมียดีกว่า มันหลาย สุดยอดมื้อนี้ พ่อหามา พ่อมันถืก ไล่นำก้นมันถืกเลยบ่
มันถืกเลย
ถืกวันนั้นเด้ วันสองตัวเด้
สุดยอด แจ๋วเลยว่ะ เอาลองมาดู ตำ ตำ โอ้ มันได้ถืกใจนางแล้วบัดนี้
น่าต้องถือกัน
นะ ตำบักหุ่งพร้อม
น่าจะก็น่ากินอีก
กินแล้วมันจะทอน
โอ้
เขาบ่มี
ไล่ปลาได้ปลาบู ปลาบูก็มาพันบ่พ่อ
บูกับข้าคือกันเจ้า
เนี่ยพี่น้องเลย มันเป็นกุ้งแบบว่ากุ้งธรรมชาติ กุ้งแม่น้ำนะ
เลี้ยง
ว่าใส่จังใดวะคือเด็กดูดหัวมันดู
ว่าสิมี เจ้าสิมีลาบปลาทุกคน
โอ้ย บุญปากอีหลีวะ
บ่อนเดียว
บ่ ถืกจุ่มเดียวเลยบ่
จุ่มบ่อนเดียวเลย
วันเสาร์นี่พ่อให้ได้เด้อ วันเสาร์อันเพิ่นมาหานี่ กินเลยเบิ่ง ดูดเลย
เฮ็ดเสียงมันโดดเฮา
เลยเอาวันนั้นเลยเด้อเฒ่า แล้วที่ตัวน่ะ ตัวนี้ตัวสองตัวนี้ใหญ่
พุ่นน่ะ ป๊าด รสชาติเป็นไงเบิ่ง มันปลาบ่ อันกุ้งบ่ได้เลี้ยงเนาะ ธรรมชาติแหม งับ อื้อหือ ตัวเองกินเนื้อแล้วเขากินหัวมันเองนี่ เมียเขาจ่งไว้ พ่อจ่งกุ้งไว้ให้ใส่ได้ โอ้ยเว้ย เนื้อหวานคักแล้ว
ต้องย่างเนาะ
นี่ครับ เมียกินเนื้อมันแล้วก็เหลือแต่ผมนี่แหละ กินนี่มัน มันมันแหมเนาะ ความบ่ได้เลี้ยง
กินแล้วบ่ปลาบู โอ้ สดปลาบู
จับหัวปลาบู
เบิ่งเนื้อปลาบูพี่น้อง นี่กล้ามมัน คันมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์บรรยากาศอยู่เขื่อนลำปาวได้ครับเด้อ บ้านพ่อผมมาโดดๆมาทีหนึ่ง พ่อเย่จักบาทแน่ เย่
เย่
<laughs> ไปอิ่มดอกพ่อเขาบ่กินเด้อ
ทำเนี่ยเนาะ ถามว่าคนละตัวเนาะ
งามนี่
สุดๆ แซ่บ อนาคตบ่แน่นอนครับผม แต่ว่าบ้านเกิดเมืองนอนนี่บอกคำเดียวว่ามันสุดๆ บ้านเกิดครับผม